เมื่อก๋วยเตี๋ยวเรือคือคำตอบ
ไปอยุธยา เอาอะไรบ้าง
พวกก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
เตี๋ยวหมูน้ำตก
น้ำหนึ่ง
เมื่อผมหลอกแม่ว่าจะไปอยุธยาเพื่อจะฝากแมวไว้กับแม่วันหนึ่งโอ้ยไม่ไหวสนเหลือเกินเอาละเดินทางสิบห้านาทีถึงอยุธยา ก๋วยเตี๋ยวเรือ พวกนายเคยกินกันไหมสิ่งที่ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีต้องมีน้ำต้องมีเรือและที่สำคัญต้องมีคนขายลอตเตอรี่หน้าร้านอืมถึงจะครบไม่งั้นเปิดร้านไม่ได้เลยเขาจับเลย เอาละร้านนี้นะสิบห้านาทีถึง
แนะนำเมนูอะไรครับ เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เนื้อสด เส้นหมี่ครับ
เอาเส้นหมี่เหมือนกันเหรอคะ
เส้นหมี่เหมือนกันครับ เอากากหมูด้วยครับ
ได้ค่ะ
ฉันเฉลยก็ได้รู้ว่าคาใจร้านน่ะชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือชมรานก็คือมันอยู่ตรงการไฟฟ้ามินเอง <laughs> ฉันขอโทษ เป็นร้านที่ไม่ว่านายจะมากับแฟนมาคนเดียวหรือมากับครอบครัวก็ไม่ทะเลาะกันเพราะว่าที่นี่เนี่ยหนึ่งเลยมีก๋วยเตี๋ยวเรือฉันถามคำเดียวเหอะมีใครแพ้ก๋วยเตี๋ยวเรือไหมแบบฉันกินไม่ได้เลยอะไรเงี้ย คนไทยรู้จักก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาตั้งแต่ยุคสมัยพระนารายณ์นะตอนจีนเข้ามาใหม่ๆแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยยอดฮิตมากตอนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนปลายนะก็เป็นพวกคนจีนเนี่ยเขาพายเรือโดยที่รสชาติของมันเนี่ยจะมีความจัดจ้านของน้ำคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนายก็รู้ใช่ไหมว่ามันมีอะไร มีเส้นมีลูกชิ้น
อืม
มีผักโอ้ยเยอะไปหมด
มีเหลืองอีกจานหนึ่งครับ
แล้วมึงจะมีเรื่องด้วยเหรอ
มีเหลืองเนื้อ น้ำน้ำโคตรอร่อยเลย น้ำเนื้อหอมมาก นะ
ต้องมาชามเล็กเท่านั้นนะ
ผมรู้สึกว่ามาชามเล็กอ่ะ น้ำน้ำเส้นลูกชิ้นอ่ะมันรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เออมันเหมือนมากินในคำเดียวแต่เป็นหนึ่งคำที่ฟินมาก ผมว่าเนี่ยคือหนึ่งใน คำที่ฟินที่สุดของคนเรา
เวลายกต้องยกให้หมดถ้วยนะแล้วก็ต้องโชว์ power ไปเลย
เอาอีกหนึ่งครับพี่
นี่มันเป็นกฎไงเวลากินก๋วยเตี๋ยวเรือแกต้องสั่งให้เยอะที่สุดนะมันต้องเบิ้ลไม่งั้นหมูนายโดนสายตาต้องข้างๆจะนินทาถ้านายสั่งน้อยร้านนี้ที่คนไปกันเยอะๆเพราะว่าเขาไม่ได้มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยวไง
เนื้อ
คือกับข้าวก็เยอะเอาละข้าวคลุกกะปิมาลุย แต่ข้าวมาแป๊บเดียว
หอมวางเลยครับ อ่า ตอนเนี้ย ถ้าเทรนเนอร์กูดูอยู่บอกเทรนเนอร์คำเดียวว่า เดี๋ยวนี้พักงานไปเลย
แกไม่มีทางผอมหรอกถ้าแกกินยังกินแบบเนี้ยไอ้อันโอ้ยอร่อยงาบ
เดือนหน้าค่อยลด เนี่ยรู้เรื่องแล้ว
ระหว่างคิดในใจฉันก็ว่าเอ๊ะหรือฉันจะโทรตามพวกฉันดี
ก๋วยเตี๋ยวเรือชมราณ
ฉันเลยโทรตามพวกฉันบ้างเป็นนักกินเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือชมรานอยู่ตรงแถว
มาเลยพี่
อ่าเอกการไฟฟ้ามีนบุรีอ่ะ ด่วน
เพราะเมื่อฉันขอเขาถ่ายแล้วฉันต้องกินให้ครบทุกอย่างนี่คืออาหารเบอร์หนึ่งของอาหารกินเล่นกินจริง คือเมนูเนี้ยจะกินเล่นก็ได้จะกินจริงก็ได้มันคือเมนูที่มีครบทุกรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือชมราณนั่นคือ หมูสะเต๊ะมันกำลังจะมาแล้วแหละ
เฮ้ยน่ากินว่ะโอ
เมื่อร้าน้มีกะเพราถาด
ยนี่น่ากินว่ะเฮ้ย
ฉันก็มีคุณอาติ๋วของฉันนี่เน่นักกินเบอร์หนึ่งเหมือนกันมาช่วยอีกคนหนึ่ง
อลังการ อลังการ
แต่ร้านก็สู้กลับคืนด้วยผัดไทยโบราณฉันก็มีพี่ต้นมาช่วยกินอีกคนหนึ่งถึงแกจะกินไม่ค่อยเก่งก็ตาม
อันนี้ของใครเนี่ย ตอนนี้
เอาแหละเข้าใจทำไมว่าฉันสั่งเยอะเพราะหนึ่งเลยราคามันไม่แพงนะให้ลองดูดีๆราคามันถูกกว่าร้านทั่วไปหลายร้านเลยนะเพราะปัจจุบันเนี่ยโอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่มีหรอกชามละยี่สิบห้าเนี่ยนะแพงกว่านี้เยอะมากนี่แล้วไม่ต้องมาขิงฉันนะว่าแถวบ้านแกมีจานละสิบบาทห้าบาทอะไรเงี้ยเออนี่มันแถวบ้านฉันถือว่าถูกมากเนี่ยร้านเนี่ยเก่าทุกอย่างเนี่ยใหม่สุดคือพัดลม
เดี๋ยวต่อโต๊ะเลยเหรอ สั่งไปเยอะสั่งไปเยอะ
หมูสเต๊ะชมลาน
โอ้โห ไปมาเรื่อยๆเลยแล้วไม่ต้องห่วง
มามามาเอามาอีกอืม ลูกชิ้นหมู ขนมถ้วยนี่ขาดไม่ได้เลยทุกร้านต้องมีมันเป็นกฎของประเทศเราแล้วก็
อ่ามี
ลูกชิ้นเนื้อเอามาให้ครบ
ก็ชิมเนี่ย
รู้ไหมว่าตอนฉันตัดต่อเนี่ยฉันกำลังเตรียมกุญแจรถเพื่อที่จะออกไปกินแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเวลานี้เลยแหละฉันจะออกไปกินตอนนี้แหละ
นี่นะครับ
<laughs> ตัดต่อไปฉันก็หิวไป ผักฟรีด้วยนะพนักงานเดินมาผลักฉันเกือบตกคลองนะแต่ไม่เป็นไรฉันอยากกินผักแต่ว่าฉันอยากกินผักในคลองเออนายก็ลงไปเด็ดเอาละกันอืมสดเชียสภาพฉันตอนเนี้ยเหมือนโดนอาหารลุมอ่ะ
เตี๋ยวเรือต้องมีลูกชิ้นหมูมาคู่กันนะจ๊ะ
น้ำลำไยตัดเลี่ยนแล้วก็โอ้ยยิ่งกินของคาวมาเนี่ยต้องกินของหวานด้วยขนมถ้วย
signature ร้านครับ ไม่ต้องรอป้าแถวบ้านนะ
อืมมันเต็มปากเต็มคำเหลือเกินแก
จะแตกกับใบเตยกับต่ายกับข้างล่าง
เป็นร้านที่ฉันการันตีว่าถูกคุ้มดีและมีทุกอย่างจริงๆเนี่ยฉันโอ้ยไม่พักเลยดีใจมากที่วันนี้แกไม่แกล้งคนสุดยอดเพื่อน
น้องครับไอ เอาปลาเอาปลาตัวเนี้ยต้มน้ำปลา เอาเอาทอดน้ำปลา อ่าปลานะ
กูว่าละมึงต้องแกล้งพนักงานร้านเขาแน่ๆ
อ่า ทอดได้ใช่ไหม
อย่าทำจริงนะลูก
อ่าโอเค เอาเอาทอดทอดทอดอย่าลืมนะ
หมดปัญหาโลกแตกครับมาร้านนี้ร้านเดียวผมเชื่อว่าความสุขกลับไปเต็มท้องแน่นอนเรื่องมื้อกลางวัน ต้องยกให้เขาเลยก๋วยเตี๋ยวเรือชมราณอุ้ยเขาเปิดถึงเย็นเลยนะ
อันปลาทอดน้ำปลาจะให้แกะเลยไหม